เช้านี้ที่ลำตะคอง สวัสดีครับ เช้านี้ที่ลำตะคองนะครับวันนี้มา หาปลาที่ลำตะคองเป็น <laughs> ครั้งแรกในรอบ 3-4 ปีแล้วมั้งตั้งแต่โควิดมาผมไม่เคยมาลำตะคองเลยวันนี้ก็เอาเรือบันไดมาลงนะฮะมาหายิงปลากรายนะวันนี้ไม่ได้มายิงปลานิลนะลมมันแรงแหละไม่ค่อยเอามาไม่ค่อยมีใครมายิงก็คอยติดตามรับชมกันนะฮะวันนี้เอาเรือบันไดมาหายิงปลากรายที่ลำตะคอง ฝากกดไลค์ให้กำลังใจกัน จัดไปครับ ลำตะคองก็คึกคักเหมือนเดิมครับแต่ว่าตอนนี้เช้าๆผู้คนก็ยังน้อย ผ่านป่าก็ยังมาไม่ยังไม่ทันตื่นกัน <laughs> ดูนะแกทอดแห โอ้ เนี่ยผลของการตื่นเช้า จะเต็มกระสอบแล้วเนี่ยเห็นป่ะ ป้า <laughs> มาแต่เช้ามันแต่เช้า ใครตื่นสายก็ไม่ทัน <laughs> ต้องตื่นเช้าๆหน่อย คนไม่มาก เราที่นี่คือจะคักเนาะคนนะ <laughs> น้ำแห้งอย่างหลายเลยพี่ ไม่ได้มานานนะน้ำแห้งหมดมันเป็นถนนมิตรภาพเก่าที่โผล่มาแล้วนะฮะ นี่อันนี้ยิงกลางคืนนะครับอันนี้ ในดูผลงานฮะ ดูผลงานโอ้ ปลานิลยักษ์ พี่น้อง อ้าวของแท้ลำตะคองของแท้นี่แหละ โอ้โบโบครับไซโบโบ โอ้ยิงยังไง เดินยิงเอาเนี่ย สองยิงกลางคืนใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้แน่นอนแน่นอนสุดยอดวิธีการหาแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันส่วนผมก็เดี๋ยวจะเอาเรือบันไดลงไปนู่นแหละไปลุยกันพี่น้อง จวด ไปหวังว่าลำตะคองคงไม่มีเรือเร็ว <laughs> จวดกันไป จวดกันไป ชนต่อตอนนี้ นั่นแหละพายออกไปข้างนอกนู่นนะครับวันนี้ลมเบา เช็คดูพยากรณ์อากาศแล้วลมมันยิ่ง ครับนี่มีขึ้นอยู่ ไป นะครับผมก็ตั้งเรือบันไดตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นคลองนะครับมีปลาขึ้นตรงนี้ คอยติดตามรับชมกัน จัดไปครับ ลุ้นกันครับ เรือหาปลาจะเยอะหน่อยนึง เห็นมันขึ้นแถวๆนี้แหละ ปึ๊บตรงกลาง น่าจะประมาณแถวนี้ ชะโดเล็กเก็บเยอะนะ เฮ้ยเกือบนะมึง หางน้ำขึ้นบุ้มเลย ดีนะมันหัน ข้างให้เฉยเมื่อกี้ถ้า หันเป็นแบนให้มีโอกาสโดนนะเมื่อกี้นะ น่าจะไม่โดนนะพี่น้องนะ ปลามันจะขึ้นแถวๆนี้แหละ ดูเวลาเหลืออีกประมาณสัก2 นาทีนะ ครับ <laughs> FC เจอ FC ตะโกนหา ยังเพิ่งมาครับ ลุ้นดูกันนะฮะฝากติดตามรับชมกันพี่น้อง มันหมานมันหมานเด้อ <laughs> มากันเป็นลำรถอะ โดนไหมพี่น้อง โดนไหมพี่น้อง โอ้ไม่โดนนะ โอ้มัวแต่ bye bye FC ปลาขึ้นอย่างใหญ่ ไอ้ไม่โดน โอ้ยพี่น้องเสียดายมากเลย อุตส่าห์รอตั้งนาน อะไรเว้ยพี่น้องเอ้ย ผมจับเวลาดูมัน12นาทีแต่มันทำไมมันขึ้นไว11นาทีเองเมื่อกี้นะขึ้นแล้วอ่ะมัวแต่ <laughs> คุยกับ FC นี่แหละพวดขึ้นมายิงข้ามหลังไปนิดเดียวนะพี่น้องนะโอ้อย่างใหญ่ ตัวนี้ จะมีโอกาสแบบนี้อีกสักทีไหมเนี่ย นั่งดูมันตั้งนาน เอาลุ้นกันต่อไปพี่น้อง มันนิน ปลามันเป็นแผลนะ ใช้ประมาณโลนึงเนี่ย ปล่อยมันไป ไม่ยิงมัน ปลาเป็นแผล ว่าปลามันลอย แปลกๆยิงไปทีนึงแล้วเมื่อเช้านี่ ว่ายิงอยู่ไกลนู่นไม่เห็นเลยนึกว่าปลามันลอย นี่ลอยมาใกล้ตัวนี้ ปลาเป็นแผล ไม่โดนเหรอ วิ่งหน่อยดิซ้ายอ่ะ เฮ้ย ไม่โดนพี่น้อง คึกคักน่าดูครับลำตะคอง มาเขื่อนนี้ไม่มีเหงา เบาๆเด้อพ่อใหญ่เด้อ ผมชิตกเหลือเด้ <laughs> ขอบคุณครับ ปลานิลตายนะ ลอยมาเขื่อนเลย เริ่มมีสัญญาณไม่ดีแล้วนะ เริ่มมีสัญญาณฮะ ปลามจะน็อก ปีก่อนนู้น4 ปี 5 ปีก่อนที่ผมมา เอาสวิงตักเอานะยังมีคลิปอยู่ จะเป็นปลาน็อกนะครับปีนี้ก็มีลุ้นนะเนี่ย ลุ้นดูว่าถ้ามันน็อกแล้วเอาเรือเร็วมาแล้วก็ตั้งบันไดยิงเลย มันจะน็อกมันจะลอย ก่อนที่มันจะตายอ่ะมันจะลอย ที่เอาสวิงตักเอาปีนั้นอ่ะ เอาเรือบันไดมายิงงั้นน่าจะเข้าท่า แต่ปลากรายตัวนี้มันไปไหนแล้ว มันไปไสแล้วขึ้นช้าๆเลยตัวนี้ ลมไม่มีแต่เป็นคลื่นเรือ อุ้ย คลื่น เรือ อุ้ย โอ้โห เมื่อกี้น้ำหางขึ้นปุ้มเลยพี่น้อง โอ้ยเสียดายว่ะ ทำไมไม่โดนวะ ตัวยังใหญ่อ่ะตัวเนี้ย ขึ้นขาวโบ๊ะเลยไหม ขึ้นเริ่มมาแล้ว ตอนนี้ก็ 8:50 น.หิวข้าวกินข้าวก่อนพี่น้อง เนี่ยข้าวซื้อข้าวผัดเซเว่นมา กินข้าวจังหน่อยก่อน ยิงปลาไป4 ทียังไม่ได้สักตัวเลยนะเสียดายนะปลากรายใหญ่ๆนั่นเลยขึ้นเนียนๆยิงไม่โดนอีกนะครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วค่อยลุยต่อพี่น้อง อ่ะกินข้าวด้วยกันนะครับนี่ ข้าวผัด กับซอสมะเขือเทศ มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกัน ออกจากบ้านมาตั้งแต่ ตี 4จากบ้านมานี่80 กิโล ไม่ได้มานานมากเขื่อนนี้ คิดถึงลำตะคอง ก็เลยมาหา จัดไปครับวันนี้
ตัวนิดเดียว โอ้โหพี่น้องเลย โอ้โหไม่โดนอีกแล้ว โอ้โหพลาดอย่างแรงอีกแล้ว ยิงออกขวาไปนู่นนะ โอ้โห เสียดาย เห็นไหมพี่น้องมันขึ้นให้ยิงเนียนๆเลย ขนาดมันมีลมนะเนี่ย ผมยิงไม่โดนเองนะครับ ใครมีฝีมือก็มาลองยิงได้นะครับ โอ้เสียดายเนาะปลากรายตัวยังใหญ่ ใหญ่มากตัวนี้ มีไซส์7ไซส์8ทั้งนั้นเลยนะยิงมันเนี่ย ไปแล้ว ยิงไม่โดนต้องไปเลยแหละก็ต้องย้ายหมายอันนี้เราต้องนั่งดูมัน ว่าปลามันขึ้นตรงไหนแล้วค่อยพายเรือเข้าไปหามัน มันดีตรงนี้แหละเรือบันได ไปพี่น้องเอาไหม เสียดาย ยิงปลาไป5 ทีแล้วยังไม่ได้สักตัวนะพี่น้องนะ โอ้ นกเป็ดเต็มเลย ลุ้นกันต่อไปพี่น้อง ฝากกดไลค์ให้กำลังใจกันเขื่อนนี้เป็นครั้งแรกที่เอามาลง มาหาประสบการณ์นะ ใครอยากมายิงมาได้นะครับหมายกำลังสวยเลยน้ำแห้งปลามันอยู่ตามคลองพายเรือมามันก็จะเห็นขึ้นแล้วก็ จอดเรือยิง จัดไปครับ ตัวใหญ่มันจะขึ้นตรงนี้นะ เงียบจ้อยอีกแล้วว่ะพี่น้องเลย ยิงต่ำไปหรือเปล่าวะ อู้ยอะไรวะวันนี้ ยิงปลาหนึ่งหนึ่งไม่โดนสักทีเลยพี่น้องเลย โอ้ย เอียงเนาะอีพ่อเอ้ย ขึ้นมายิงหนึ่งหนึ่งไม่โดนครับ มันหันหลังให้ด้วยแหละ
ไม่ไหวลมพี่น้องลมแรงเกิน เดี๋ยวเข้าไปด้านในดีกว่า ลมแรงพัดตุ้มลุ่มๆเลย คนยกยอก็เริ่มเก็บกันหมดแล้วนะครับเพราะว่าลมแรงมาก ดูไกลๆตรงนู้นข้างนอกนู่นนะ เป็นคลื่นหัวงอกเลยนะครับ อันนี้มันยังหลบลมเป็นบังคลื่นนิดนึงแต่ก็ยังแรงอยู่นะ ทางนู้นก็ฝนตกแล้วนะครับ ผมก็ยัง ไม่ไปไหนผมยัง ทอดสมอดูปลากรายตรงนี้อยู่เห็นขึ้นตรงนี้2ตัวตัวใหญ่ๆ ผมดูจับเวลามันดูอยู่ เขื่อนนี้มันเป็นใน ช่องลมระหว่างภาคอีสานลงไปหาภาคกลาง มันเป็นช่องเขาช่องลม เพราะฉะนั้นลมมันค่อนข้างจะแรง แรงมากๆเลยถ้ามีลม วันนี้มันมีลมเบาช่วงเช้าบ่ายๆมาลมเยอะเลย แต่พยากรณ์อากาศบอกว่า ลมเบานะวันนี้ ลมประมาณ 3-5 5 ทุกวันนะลมมี10 15 16ขึ้นนะลม วันนี้มี ลมเบาแต่ว่าสภาพอากาศจริงลมแรงแรงมาก คลื่นหัวงอกเลยนะนั่นนะ จอบยิงปลาตัวนี้ก่อนนะขึ้นอยู่ จับเวลาที่19 นาทีหน้าผม
แรงโคตรลมก็ได้ เบาได้เบานะ ไหน ยิงต่ำโพดเนาะ ขึ้นอยู่ครับโอ้ยังใจเลยไหม ผมยิงต่ำเกินไป เอาแล้วเอาแล้ว หนาวโดนปลากายพี่น้อง ยกไว้ยกไว้ <laughs> โอ้ปลากายเข้ายอครับปลากายเข้ายอ เป็นไดเป็นได หลายหมดหลายอ่ะ เบิ่งเอา ลุ้นดูนะครับจะได้ตัวไหมนะครับโอ้โห ยกขึ้นเรือได้แล้วเนี่ยเรียบร้อยนะ ดีนะมีเรือ แก้วแก้ว ผมกลับก่อนดีกว่าพี่น้องไม่ไหวลมมันแรงเกินว่ะ มันยิงได้เฉพาะช่วงเช้าอ่ะเดี๋ยวมาใหม่วันหน้านะ วันนี้ก็กินแห้วไปตามระเบียบยิงไม่โดนเองนะผิดพลาดเองนะวันนี้โอกาสมีมาให้แต่ว่าไม่คว้าเองนะฮะ <laughs> ก็เหี่ยวไปตามระเบียบแล้วกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้ปลานะลงไปเหี่ยวๆนี่แหละพี่น้องก็อย่าว่ากันเด้อเนาะหาคบหากินเนาะบางวันก็หมานบางวันก็ไม่หมานแบบนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่ผมต้องมาแก้มือใหม่ลำตะคอง โอเคสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้องลากันตรงน้ำนี่แหละ สวัสดีครับ